สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเซียน ไทบ้าน Channel ครับวันนี้ผมก็มีความรู้ดีๆนะครับมาแบ่งปันเพื่อนๆกันเช่นเคยนะเกี่ยวกับนะครับการดูจุดตายจุดสำคัญนะครับจุดจ่ายตังค์จุดชี้ขาดเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญ9กาหน้าบันนะครับของหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอจังหวัดศรีสะเกษนะครับต้องบอกว่าเป็นเหรียญดีอีกรุ่นของท่านนะครับปัจจุบันมีของเก๊มาวางในสนามแล้วก็มากมายหลายฝีมือนะครับซึ่งบางท่านนะครับอาจจะเคยซื้อผิดซื้อถูกนะแต่วันนี้ครับคลิปนี้ครับผมจะมีจุดสำคัญมาแนะนำเพื่อนๆนะครับรับรองเลยว่าเมื่อดูคลิปนี้จบแล้วจะสามารถแยกแยะได้เป็นอย่างดีนะครับก่อนอื่นนะครับฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกดถูกใจนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับส่วนขั้นตอนวิธีการแยกแยะพิจารณาเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ เราก็มาเริ่มดูเหรียญจริงกันเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญ9กานะครับเป็นบล็อคนิยมนะ9กาก็คือกากบาทมี9อันนะครับ ดูตรงนี้นะครับนะ9กาก็คือกากบาทนะครับ เนี่ยครับลองนับดูนะครับ ก็จะเริ่มจาก1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ9กานะครับก็คือกากบาทนะ ส่วนบล็อก7กากากบาทอันนี้ก็จะมี7อันนะครับนะ ก็คือหลวงพ่อมุมนะครับรุ่นนี้มีอยู่ด้วยกัน2บล็อกนะครับเป็นบล็อก9กาบล็อคนิยมกับบล็อก7กาเป็นบล็อกไม่นิยมนะครับนะ การดูก็จะดูแตกต่างกันอันนี้เรามาพูดถึงเฉพาะ9กาบล็อคนิยมก่อนนะครับว่าดูกันยังไงนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับก็เป็นการดู basic เหรียญธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดสำคัญด้วยนะครับเชื่อว่าอาจจะไม่เคยมีใครบอกเพื่อนๆมาก่อนแน่นอนนะครับจุดนี้สำคัญมากดูจุดเดียวก็สามารถที่จะพิจารณาได้เลยกันทีเดียวนะครับนะ โอเคเบื้องต้นเราก็ดู basic เหรียญก่อนนะครับเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาดูหน้าหลวงพ่อก่อนนะครับก็คือรู้จักหลวงพ่อก่อนนะ เห็นไหมครับ ในตานะครับดูเม็ดดวงตานะครับตาก็จะลึกๆนะครับเม็ดดวงตาก็จะติด ทั้ง2เม็ดนะครับ แล้วก็ในตาขวานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ จะมีเส้นหนึ่งนะครับวิ่งนะครับนะขีดตรงดวงตานะครับนะตรงนี้ครับ ดูความตึงผิวนะครับต่อมาครับผิวตึงๆตัวหนังสือตั้งๆนะครับอันนี้ดูความ ตึงผิวทั่วไปก่อนนะครับก็คือดูเบสิกเหรียญทั่วไปก่อนนะเดี๋ยวจุดสำคัญเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เนี่ยครับความตึงผิวเห็นไหมครับ ผิวเรียบตึงชัดเจนนะครับข้างล่างบ้างนะครับ เนี่ยครับคำว่าหลวงพ่อมุมสังเกตนะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะจะโดยเฉพาะหัวหีบนะครับเนี่ยครับ หัวมันจะกลมมากเลยนะครับนะแล้วก็ตั้งเป็นแท่งนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เนี่ยครับส่วนมากช่างเขาจะแกะนะครับตัวหนังสือนะครับ หัวจะกลมนะครับนะเห็นไหมครับหัวจะกลมๆนะ เนี่ยครับหัวกลมๆนะตัวหนังสือเขาตั้งเป็นแท่งนะครับ ตั้งเด้งเป็นแท่งทุกองค์เลยนะทุกตัวอักษรเลยนะครับนะ เนี่ยครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมตัวหนังสือไม่ล้มเลยนะครับ ตัวหนังสือก็มาจะหลดตรงนี้นะครับเป็น2515นะครับ เห็นไหมครับนะ ทีนี้ด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังก็คือเราก็ดูความตึงผิวทั่วไปนะครับก่อนนะ เนี่ยครับผิวเรียบตึงนะครับไม่บวมนะเห็นไหมครับ ผิวเรียบตึงไม่บวมอันนี้จะเป็นเหรียญรมดำเดิมนะครับจะเห็นรอยรมดำ อยู่นะครับนะรมดำยังติดอยู่แต่ว่าเป็นเหรียญที่ผ่านสภาพการใช้นะครับมันก็จะสึกๆหน่อยนะครับนะ โอเคเนี่ยเห็นไหมครับหัวหีบหัวจะกลมมากเลยนะครับนะ สังเกตดูดีๆเห็นไหมฮะ ตัวหนังสือจะหัวกลมนะครับนะเนี่ยครับจำกลมๆแบบนี้ไว้นะครับนะ เนี่ยครับนะ โอเคปัจจุบันมีของเก๊นะครับบอกไว้ก่อนปัจจุบันมีของเก๊แล้วก็เก๊ก็ทำได้ดีด้วยนะ โอเคต่อไปเรามาเข้าจุดสำคัญกันเลยนะครับ คือผมอธิบายอย่างนี้นะครับว่าการดูพระนะครับต่างคนก็อาจจะมีวิธีการที่จะแตกต่างกันออกไปนะครับในการพิจารณานะครับบางคนอาจจะดูจุดเดียวกันนะครับหรือมีจุดที่แตกต่างกันนะอันนี้ผมจะอธิบายในจุดที่ผมใช้ดูนะครับนะอาจจะเหมือนคนอื่นหรือว่าอาจจะไม่เหมือนนะครับ นะแต่ผมเชื่อว่านะครับวิธีการดูของแต่ละคนนะครับที่เป็นเล่นพระมืออาชีพนะครับ ล้วนสามารถที่จะแยกแยะพิจารณาความแท้เก๊ได้เป็นอย่างดีนะครับโอเคจุดของผมใช้ดูนะครับหลวงพ่อมุมนะครับ 9กาบล็อคนิยมนะครับนะ วิธีแรกครับผมก็เนี่ยครับดูดวงตานะดวงตาก็ติดทั้งสองข้างนะครับอย่างที่บอกไป2ครับ จุดนี้ครับจะเป็นผดหน่อยๆนะครับเนี่ยครับ บริเวณข้างหูนะครับข้างใบหูจะเป็นผดหน่อยๆนะครับอันนี้เกิดจากบล็อกนะครับนะจะเป็นผดหน่อยๆนะครับหูขวานะส่วนหูซ้ายครับจะมีตุ่มนิดๆนะครับ เป็นนูนขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหม ตรงนี้ครับ เนี่ยครับจะเป็นตุ่มนูนขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นที่บล็อกนะ อันนี้สำคัญนะครับนะเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอียงเอียงเหรียญให้ดูนะครับ เนี่ยครับ นูนขึ้นมานิดนึงนะครับเนี่ยครับชัดเจนนะ นี่จุดที่2นะครับจุดที่3ครับดูตรงนี้ครับ การเจาะหูนะครับ การเจาะหูต้องดูเจาะเล็กๆนะครับแล้วก็ใบหูปิ้นนะครับเป็นธรรมชาตินะเห็นไหมฮะ เขาเจาะจากด้านนี้นะครับเนี่ยครับเขาเจาะจากด้านนี้นะ เจาะจากด้านหน้านะครับ นะ เจาะลงไปนะครับเจาะครั้งเดียวนะครับทะลุมาด้านหลัง เวลาทะลุมันก็จะนะครับปิ้นเล็กน้อยแบบนี้ครับปิ้นเป็นธรรมชาตินะ เนี่ยครับ แล้วก็ การเจาะหูเหรียญนะครับส่วนบริเวณโดยรอบ ตัวเจาะนะครับก็จะเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นไหมบริเวณโดยรอบ ก็จะเรียบตึงนะครับเรียบตึง ต่อไปผมดูตรงนี้ครับ นะ ตรง9กานะครับตรง9กานะครับเนี่ยครับ ข้างบนนะครับมันก็จะมีนะครับเนื้อเกินพวกนี้ครับ เล็กๆเนี่ยครับเห็นไหมจะมีเนื้อเกินติดนะครับเหรียญถอดมันจะไม่มีนะครับเหรียญถอดมันจะไม่มี ต่อไปนะครับ ผมดูตรงนี้ครับ ตรง เนี่ยครับพปลนะพปลถ้าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นะครับมันจะมีเส้นเสี้ยนพวกนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยฮะ มันจะมีเส้นพวกนี้วิ่งอยู่ข้างในนะครับเนี่ยครับนะอันนี้ไม่ค่อยชัดนะครับ จุดสุดท้ายครับผมดูตรงนี้ครับ ตัวตัดเลยนะครับนะจบที่ตัวตัดนะครับ ตัวตัดนี้สำคัญมากนะครับนะ ตัวตัดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรอยฟันนะครับตัดมาแล้ว ขาดเลยนะครับนะ ใบตัดจะขมมากนะครับ ตัดลงมาจากข้างบนแล้วขาดเลยนะครับจะไม่มีเป็น รอยทรายนะครับเห็นไหมครับรอยตัด เนี่ยครับตัดมาแล้วขาดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดสำคัญนะ เนี่ยครับตัดมาแล้วขาดเลยเป็นไปรอบเหรียญนะครับนะ เนี่ยครับจำฟันพวกนี้ไว้นะครับ จำฟันพวกนี้ไว้นะครับ ทีนี้จุดสำคัญนะครับตัวตัดจุดสำคัญดูจุดนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นคำว่าหลวงนะครับหลวงพ่อนะครับ ดูหางนะครับหางสระอานะ ขีดลากยาวลงมานะครับ มันจะมีตัวตัดตัวหนึ่งนะครับ จากหางสระอานะขีดลากยาวลงมาเนี่ยครับ มันจะมีเนี่ยครับมันจะมี เป็น slope อยู่นี้นิดนึงครับ เป็นนูนๆเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับมันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาตัดมานะครับตัดปุ๊บมา สุดขอบเหรียญ สุดขอบเหรียญพอดียกเว้นตรงนี้ครับเนี่ยครับ มันจะเป็นแง่งตรงนี้ครับนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ถ้าเป็นทุกเหรียญด้วยนะครับนะตัวตัดดูตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยชัดเจนครับเห็นไหม มันจะเป็นแง่งๆตรงนี้ครับนูนๆตรงนี้ครับ เนี่ยครับถ้าจำจุดนี้ได้สามารถที่จะแยกแยะความแท้เกได้เลยนะครับนะเพราะว่าตัวก๊อปนะครับหรือว่าตัวถอดพิมพ์นะครับมันจะไม่มีแบบนี้นะ เนี่ยครับจุดสังเกตสำคัญมากเลยนะครับ เนี่ยครับวิธีการพิจารณาก็ ไม่ยากนะครับไม่ยากผมเชื่อว่าคนที่หัดเริ่มเล่นพระใหม่นะครับก็สามารถที่จะแยกแยะเหรียญรุ่นนี้ได้นะครับ หากมี ข้อติชมอะไรนะครับหรือข้อสงสัยซักถาม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับนะ
เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้พิจารณาแยกแยะไม่ยากเลยใช่ไหมครับนะครับเผื่อเพื่อนๆมีคำถามนะครับสามารถกดนะครับพิมพ์เข้ามาในใต้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าลืมฝากกดนะครับถูกใจกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามกันในคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมีความรู้อะไรดีๆมาฝากอีกนั้นเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีครับ